ความฝันที่ทำให้เราถูกเกลียด ไม่มีใครบอกล่วงหน้าว่าแผนของพระเจ้าอาจเริ่มต้นด้วยบ่อที่ไร้ฝา และบางครั้งความฝันจากฟ้าก็ทำให้เราถูกเกลียดบนดิน ปฐมกาลบทที่ 37 เปิดฉากด้วยเด็กหนุ่มอายุ 17 ปี ชื่อว่าโยเซฟ ลูกชายของยาโคบกับราเชล เด็กที่พ่อรักแต่พี่ริษยา เขารับเสื้อคลุมหลากสีจากพ่อเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความโปรดปราน แต่สำหรับพี่ๆ นั่นคือผ้าคลุมแห่งความขมขื่น บางครั้งสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราอาจกลายเป็นเหตุให้คนอื่นอยากฉีกมันทิ้ง โยเซฟฝันว่ามัดฟ่อนข้าวของพี่ๆ ก้มคำนับมัดฟ่อนข้าวของเขา ฝันว่าเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว 11 ดวง ก้มคำนับเขา เขาเล่าความฝันนั้นด้วยใจบริสุทธิ์ แต่โลกไม่ได้ฟังด้วยใจเดียวกัน ความฝันของเขาถูกเข้าใจว่าเย่อหยิ่ง ทั้งที่จริงแล้วมันคือการประกาศแผนการที่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจ เมื่อมีโอกาสพี่น้องจึงจับเขาและโยนเขาลงไปในบ่อที่ไม่มีน้ำ พวกเขาฉีกเสื้อคลุมหลากสีออก เพราะอยากฉีกภาพที่เขาเคยเป็น โลกมักอยากให้เรากลายเป็นเหมือนคนอื่น มากกว่าที่จะยอมรับเสื้อคลุมที่พระเจ้าตัดให้พอดีกับเรา พวกเขาจะฆ่ายาโคบ แต่รูเบนห้ามไว้ แล้วสุดท้ายยูดาห์เสนอว่าขายเขาให้พวกอิชมาเอลเถิด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพลัดพราก เด็กหนุ่มผู้มีความฝันจากพระเจ้าถูกขายโดยคนในครอบครัวตัวเอง เสื้อคลุมนั้นถูกเปื้อนเลือดแพะเพื่อแสร้งว่าถูกสัตว์ทำร้าย แล้วนำกลับไปให้พ่อ ยาโคบโศกเศร้าแทบไม่เป็นตัวเอง เขาฉีกเสื้อผ้าเอาผ้ากระสอบคาดเอว และคร่ำครวญอยู่นาน แต่พระคัมภีร์บอกว่าพวกพ่อค้าเหล่านั้นพาโยเซฟลงไปยังอียิปต์ คำว่าลงไปที่ดูเหมือนต่ำลง กลับเป็นทางเดียวกันกับการพาขึ้นไปสู่พระประสงค์ที่สูงกว่า หากวันนี้คุณอยู่ในบ่อ หากความฝันของคุณถูกเยาะเย้ย หากคนใกล้ตัวกลายเป็นคนที่ผลักคุณลงลึก ยานาอยากให้คุณรู้ว่าพระเจ้ามักเริ่มต้นจากเรื่องราวใหญ่ ด้วยฉากที่ไม่มีใครเชื่อ และบ่อที่ไร้ฝา อาจเป็นทางลับของการจัดเตรียมที่ลึกเกินใครเข้าใจ โยเซฟไม่ได้ตายที่นั่น เขาแค่เริ่มต้นที่นั่น และพระเจ้าก็ยังไม่หยุดเรื่องราวของเขา หากคุณยังมีลมหายใจก็แปลว่าพระเจ้าก็ยังมีบทต่อไปให้คุณเสมอ